วันนี้ก็จะเก็บภาพที่ไปเที่ยวปราสาทสัจธรรมมาให้ดูนะคะทุกคนว่านอกจากงานแกะสลักที่สวยงามแล้วนะคะ บริเวณด้านนอก ก็มีกิจกรรมให้ได้ทำกันอีกเนาะก็คือเนี่ย คู่นี้เขาก็จะพายเรือทานข้าวนะคะ ค่าบริการไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ ต้องสอบถามดูเนาะนะคะ หรือว่าจะเป็นขี่ช้างนี่ นักท่องเที่ยวก็จะชื่นชอบนะคะ ขี่ช้างขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีให้อาหารน้องช้างด้วยเนาะทั้งขี่ช้างก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ ทุกคนสนุกสนานนะคะ ใครที่ชื่นชอบเนาะเขาก็จะมีนอกจากชมความสวยงามของ เอ่อการแกะสลักที่สวยงามนะคะ ก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้แหละให้ได้ เล่นเนาะเพลิดเพลิน ก็จะมีอาหารขายด้วยนะคะ เป็นพวกเครื่องดื่มเนาะนี่ก็จะมีถ่ายรูปนะคะ กับน้องม้า สนุกสนานไปอีก แบบนึงนะคะ ใครที่ชื่นชอบแบบนี้ก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่ปราสาทสัจธรรมเนาะคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับ